สวัสดีครับ ตอนนี้เข้าโหมดของผู้ประสบภัยเรียบร้อยแล้ว โหลมกระพือ วิวเหรอ ตอนกลางวัน เห็นแค่ช่วงเย็นแล้วก็หายไปเลย แต่ก็ได้วิวอยู่ อากาศตอนนี้หนาวมาก ลมแรงมาก แล้วก็การเดินทางวันนี้เหรอ ก็เอาเรื่องอยู่นะฮะ เราออกจากจุดเริ่มขึ้นรถ 4 wheel อะ 6 โมงเช้า เรามาถึงตรงจุดที่มูลละเอียดเนี่ยประมาณ 10 โมงอะประมาณ 10 โมงได้ ก็ต้องบอกว่าทางโหดอยู่ แล้วก็เดินมาอีก 1 กิโล ปีนี้ <coughs> ที่เนี่ยเขาจะให้เราทำอาหารที่โรงอาหารเลย คือห่างจากจุดกลางเต็นท์เนี่ยประมาณ 800 เมตร ประมาณ 1 โลแล้วกัน ก็ที่นั่นหมดเลยนะฮะ ทุกคนต้องทำอาหารที่นั่น แล้วก็เอามากินได้ วันนี้ก็เจอฝนตอนช่วงบ่าย <laughs> บอกเลย ตื่นเต้นกันเลยฮะ แล้วก็ตอนนี้ก็เจอลมละ ลมมาเป็นระยะเลย อ่ะ ด้วยความว่าฝนมันตกเนาะ ผมก็เลยนอนกับพือเลยเห็นไหม เดี๋ยวมาลุ้นกันว่านีโม่จะเป็นยังไงพรุ่งนี้ แล้วผมมีแผนจะอยู่ที่นี่อีก 3 วัน ตั้งแต่วันนี้จนถึงลงวันอังคาร ก็อยู่ยาวๆไปเลย ตามแผนผมจะต้องไปภูกระดึงต่อ จากตากไปภูกระดึง ต้องดูหน้างานก่อนว่า เสื้อผ้าหรือว่าพวกอุปกรณ์ต่างๆ แบตพอไหมอะไรพอไหม ถ้าไม่พออาจจะนอนตากอีกหนึ่งคืน แล้วค่อยไปภูกระดึง ตอนนี้เหรอ เวลาดูเวลาก่อน นี่ครับ อ่ะ บอกเองก็ได้ ทุ่มครึ่ง เงียบสนิท หมอกเต็มไปหมดเลยตอนเนี้ย ก็เฮฮาเลยละ อ่ะ อาหารที่เราทำจากตรงนู้นน่ะ ก็เป็นอาหารเจนะ นี่ผมกินอาหารเจละ เจ นี่ น้องออยอ่ะ ดูแลผมดีมากเลย ทำอาหารมาส่ง เพราะผมเพิ่งตื่นมาแล้วก็มืดเลย น้องก็ไปทานกันที่โรงอาหาร ก็กลับมา ก็ห่อให้ผมมา นี่ครับ เป็นอาหารเจ เป็นข้าวผัดกะเพรา ได้อยู่ ก็วันนี้ น่าจะอยู่ในเต็นท์ยาวๆ ไม่ต้องกลัว เดินฟังเสียงลมไปเรื่อยๆ ส่วนฝน ไปไปมาๆ ข้างนอกไม่ต้องไปนั่งเลยครับตอนนี้ นั่งไม่ได้ หนาวมาก ตอนเช้าก็มาลุ้นวิวแล้วกัน ต้องบอกว่า เป็นทริปที่ ผมอยากรีบมาเพราะว่าให้เจอสีเขียวก่อน ให้เจอสีเขียว สถานการณ์ช่วงนี้ ก็จะมี เรื่องของ ตอนนี้ก็สงบนะฮะไม่มีอะไร สงบมาเที่ยวได้เพราะคนไทยก็มาเที่ยวกันเยอะ เฉพาะวันนี้ประมาณสักเกือบ200อะ มานอนกันอยู่ตรงนี้ มาแล้วก็ ขอนิดนึงถ้ามาเที่ยวมูลละเอียด กฎกติกาที่เขาตั้งไว้อะเช่นเรื่องของ อาหาร เป็นอาหารเจเท่านั้น ของมึนเมา ไม่เลยนะฮะไม่สมควรเอาเข้ามาเพราะเขาเคร่งละ เนี่ยมีทหารทางนู้นตรวจดูอยู่ แล้วก็เรื่องอีกหลายๆข้อที่ผมเคยประกาศไว้อะ ก็ตามนั้นเลยครับ เคร่งครัด ถ้าใครมีประเด็นขึ้นมาก็ นอนที่นี่หนึ่งเดือนนะ บำเพ็ญประโยชน์ไปซะ ก็บอกเลยว่า ไม่อยากคิด1 เดือน <laughs> กินเจ1 เดือน เอาว่าวันนี้ ก็ฟีลดี ลุ้นว่าพรุ่งนี้เป็นยังไงบ้าง อากาศเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้กินข้าวก่อน